ตัวนะครับสำหรับไม้ อ่า ตับ ปีนะครับตับปี มาดูได้เลยนะครับว่าความสวยจะขนาดไหนนะครับ
คุณพีทคะส่วนแรกก็จะเป็นของสวนมาลัยทองเนาะ
ใช่ค่ะสวนแรกเป็นสวนมาลัยทองก่อนค่ะไล่มาจะเป็นสวน
ค่ะ
ป้าน้อยที่บางแสนแล้วก็มาจบที่สวนป้อมแก้วค่ะ
สวนป้าน้อยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวก็จะพาคุณผู้ชมชม การโชว์ไม้นะคะ ส่วนแรกสวนมาลัยทองของท่านอาจารย์วิรัตนะคะภาพชัดเจนดีหรือเปล่าคอมเมนต์ทักทายกันได้นะคะคุณผู้ชมที่ดูอยู่
พี่พูดมาพูดใส่ไมค์ได้ปะ
ใส่ใส่แมสไหมครับ
ไม่เป็นไร
พูดใส่อันนี้ก่อนแล้วค่อยพูดใส่ไมค์ใช่ปะอ่ะโอเคพูดอันนั้นก่อนเลยค่ะเติ้ลพูดใส่อันนั้นแนะนำตัวของเติ้ลแนะนำสวนกับทางเพจได้เลยค่ะ
เอาเลยนะ
สวัสดีครับ ผมตัวแทนจากสวนมาลัยทองนะครับวันนี้จะมาแนะนำไม้ใหม่ที่เตรียมจะเปิดตัว ในในเร็วๆนี้นะครับ เป็นบอนสักปีนักสัตว์ มีดังนี้เลยครับ ต้นแรกเป็นปีชวดครับ เป็นลักษณะไม้ใบยาวครับ ไม้ด่าง ต้นนี้เหมือนกันครับ ปีฉลู ไม้ไม้ยาวจัดอยู่ในประเภทไม้ด่างเหมือนกันครับสีเลือดหมูด่าง เปลี่ยนแปลงนี้ครับ ได้เลยครับปีนักสัตว์ครับ วันนี้ก็เอามาให้ดูเป็นตัวอย่างคร่าวๆทั้งหมดสี่ตัวครับ ต้นนี้ก็จะสำหรับต้นนี้จะเป็นปีชงครับไม้ด่าง ต้นนี้ก็จะเป็น ปีมะเสงครับ แต่ละต้นก็จะแตกต่างสีก็จะแตกต่างกันไปครับ เขาจะมีเอกลักษณ์ของเขาเลยแต่ละต้น
เสียงเบาเหรอ เสียงชัดเจนดีไหมคะคอมเมนต์บอกได้น้องผู้ชายเสียงเบาโอ้ไม่ยังไม่ได้เปิดกดไมค์ให้หน่อยค่ะ <laughs> ไมค์ดับน่าจะโดนนิ้วแป๊บหนึ่งนะคะ อ่ากดแชร์เลย ติดไหมเอ่ยโอเค ชัดเจนดีไหมคะคอมเมนต์บอกได้นะคะอ่าได้ยัง
ได้ครับ ต้นต่อไปกันเลยครับต้นนี้เป็นกำเนิดพลอย เป็นไม้ใบไทยครับไม้ด่างจัดอยู่ในประเภทไม้ด่างตอนโตเหมือนกันครับ
กำเนิดพลอยนะคะ
เขาจะมีกระดูกที่ชัดเจนแล้วก็ เม็ดใบ กระดูก ก้านใบที่แข็งแรงครับต้นนี้น่าสะสมครับทุกต้นเลย อันนี้ก็จะเป็นลูกไม้ใหม่
ลูกไม้ใหม่ของทางสวน
ใช่ครับรอการตั้งชื่อ เป็นไม้ด่างเหมือนกันครับ มี เม็ดแดงแล้วก็เม็ดขาว
ชัดแจ๋วเลยขอบพระคุณค่ะที่คอมเมนต์ทักทายกันนะคะ
ได้ครับสอบถาม รายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับในอย่างพวกตะปีก็จะมี เอกลักษณ์ของเขาในแต่ละต้นเลยอย่างพวกนี้ก็จะมี
ค่ะ
ลายด่างทั้งหมดสามสีครับมี แดงๆออกส้มๆแล้วก็สีขาวเหลืองเขียว มีเม็ดเล็กๆเป็น อมชมพูนิดๆขาวๆนิดๆครับแต่ละแต่ละต้น อย่างต้นนี้ก็จะเป็นพื้นใบสีออกน้ำตาลน้ำตาลหน่อยครับถ้าด่างก็จะเป็น ด่างแดงชมพูอย่างนี้เลยเหลืองๆนี่ครับ ต้นนี้ ต้นนี้เขาจะไม่มีเม็ดครับแต่เป็นลายด่างที่ชัดเจนเลย พื้นใบสี แดงเขียวๆน้ำตาลน้ำตาลแล้วก็ด่างชมพูครับ
ค่ะ
มีลายด่างขาวเหลืองแซมขึ้นมา ต้นนี้ก็จะออกไปแนวทาง เข้มๆหน่อยครับปีมะเสง
ปีมะเส็งนะคะ
ใช่ครับเข้มๆดุๆนิดนึงสีเขาจะเข้มดุดันหน่อยครับ
ได้เลยค่ะคุณผู้ชมบอกว่าพาดูใบใกล้ๆหน่อยนะคะได้เลยค่ะ
อืมครับอ่ะ
วันนี้ปีมะเส็งเนาะ
ใช่ครับ
สวยไหมเอ่ยคุณผู้ชมค่ะคอมเมนต์ทักทายกันได้
ก็สิบสองต้นสิบสองปีนี้ก็จะเป็น ไม้ด่างทั้งหมดเลยครับ
ค่ะ สิบสองนักษัตรนะคะ
ใช่ครับก็ฝากติดตามทางเพจสวนมาลัยทองอีกทีหนึ่งครับว่าจะออกจำหน่ายเมื่อไหร่
ค่ะ
อันนี้ก็จะมาให้ดูคร่าวๆก่อนครับ
มาแนะนำไม้นะคะ
ใช่ครับ
อ๋อ อันนั้นของ
สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ
เอ่ออย่างปีนักษัตรนี่ยังมีต้นเบบีจำหน่ายพร้อมจำหน่ายหรือยังคะ
พร้อมจำหน่ายถ้ามีพร้อมจำหน่ายจะเป็นช่วงเดือนมกราปีใหม่นี้ครับที่เตรียมจะเปิดให้จองใช่ครับ
ปีหน้าเลยเนาะ ใครอยากได้นะคะก็สามารถจับจองกันที่เพจสวนมาลัยทองได้เลยนะคะ
ใช่ครับสามารถทักเข้ามาสอบถามข้อมูลได้เลยครับ
สอบถามเพิ่มเติมได้เลย
ใช่
พักก่อนแล้วเดี๋ยวขอพูดไมค์รอบหนึ่ง
ขอบคุณครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นคิวไมค์รวมตรงนี้ได้เลยค่ะ คุยโมได้เลยของมาลัยทองได้เลย บอกพูดให้มันเยอะเลยพูดได้เลยพูดได้เลยเพราะอันนี้มันต้องบันทึกเสียงไงก็เลยแบ่งเป็นสองช่วง
ครับ
อันนี้จบไลฟ์เลยหรือว่าต่อ
จบไลฟ์ก่อนค่ะเดี๋ยวค่อยมาต่อของหรือจะต่อของป้าน้อยเดี๋ยว
ต่อเลยได้เลยค่ะ
อ่ะเดี๋ยวขอไปก่อนโทษขอต่อของป้าน้อยหน่อย
ต่อต่อเลยใช่ไหม
นั่งรอแป๊บนึงอ่ะ
ครับ
ค่ะพี่ถือไมค์ถือต่อ
ต้องต้องพูดประมาณไหนหนู
พูดเลยว่าป้าน้อยเป็นเจ้าของอะไรบ้างตัวนี้
เออ
อ่ะเดี๋ยวช่วยถือ
โอเค
ต่อไปเป็นของ
สวนป้าน้อยนะคะ
ส่วนป้าน้อยบางแสนค่ะ
ซึ่งไม้ที่รู้จัก กันอย่างดีก็คือพัทยาเนาะ
อะไรนะ
ของมันก็คือจะมีเศรษฐีเมืองชน
มีเศรษฐีเมืองชน
ค่ะเศรษฐีเมืองชนนะคะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นพรพระธาตุ
พรพระธาตุ
ค่ะตัวนี้เพิ่งได้ชื่อมาใหม่จดทะเบียนก็คือเศรษฐีเมืองจันทร์ค่ะ
เศรษฐีเมืองจันทร์นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวพาไปชมใกล้ๆนะคะ ก็คอมเมนต์บอกทักทายกันได้นะคะ คุณผู้ชมค่ะ เราอยู่ที่ตอนนี้ก็จะเป็นไม้ของป้าน้อยนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่า มามาดูกันใกล้ๆเลย มีอะไรบ้างนะคะป้าน้อย
เศรษฐีเมืองเศรษฐีเมือง
อันนี้ เศรษฐีเมือง
เศรษฐีเมือง
ชล
ชนจะเป็นสีเหลืองนะคะ
ชนนะคะ
ใช่ค่ะ เป็นไม้โทนเหลือง
ใบเหลือง แล้วก็จะมีเม็ดกระจาย
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะ
ใช
ใค่รอยากเป็นเศรษฐีต้อง <laughs> ตัวนี้เลยนะคะมีหลายๆต้นยิ่งจะได้เป็นเศรษฐีนะคะ
ต้นนี้เลยค่ะ แล้วก็พรพระธาตุค่ะ
พร
พรพระธาตุนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะตัวต่อไป
อันนี้เศรษฐีเมืองจันทร์
เศรษฐีเมืองจันทร์เพิ่งได้จด
เศรษฐีเมือง
ค่ะ
ทะเบียนมา
จันทร์นะคะ
ค่ะ
อ่ะใครมีอะไรจะถามป้าน้อยก็คอมเมนต์ทักทายถามได้นะคะ คุณผู้ชมที่ดูอยู่ในไลฟ์นะคะ ซึ่งป้าน้อยก็จะสอนค้ำบอน
ในวันพรุ่งนี้ค่ะ
ในวันพรุ่งนี้นะคะกี่โมงนะคะ
พรุ่งนี้
เอ่อกำหนดการเริ่มที่สิบโมงค่ะ
สิบโมงนะคะ ใคร ค้ำบอนยังไม่เก่ง ค้ำบอนยังไม่เป็นเข้ามา อ่าที่งานได้นะคะ ซึ่งงานก็จะมี สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า นะคะ
ใช่
โอเคค่ะ เดี๋ยวส่วนต่อไปได้เลยค่ะ
เจ้าหน้าที่สวนป้อมแก้วยังไม่มานี่จะเป็นลูกไม้สวนป้อมแก้ว
ค่ะ
อันนี้เดี๋ยวพูดให้คร่าวๆก่อนอันนี้เป็นลูกไม้ของสวนป้อมแก้วทั้งหมดเลยค่ะ อันนี้เป็นลูกไม้ของทางสวนป้อมแก้วทั้งหมดเลย
สวนป้อมแก้วนะคะ
ใช่ค่ะสวนป้อมแก้วนี่จะเก่งในเรื่องการทำลูกไม้ในประเทศไทยนะคะตัวนี้จะเป็นบอนกาบน่าจะเป็นแบบบอนกาบใบแปะก็จะมีป้ายๆหน่อยตัวนี้ ค่ะ แล้วก็มีอันนี้
ลูกไม้นะคะ
เป็นลูกไม้ค่ะแล้วตัวนี้ก็จะดุๆหน่อยแล้วก็ภาษีจะป้ายๆ ส่วนอันนี้เป็นสวนจากทางสัตหีบเองค่ะ
แหมเราไม่มีลูกจะสงจะสวมโชว์ค่ะ
ส่วนของที่ปรึกษาคณะกรรมการบอนสีรอบนี้ที่ปรึกษาของกิจกรรมบอนสีนาวาเอกประภาสกองคำค่ะ
เดี๋ยวเขาก็ต้อง ต้องต้องอีก
ก็เตรียมจดทะเบียนในวันพรุ่งนี้เหมือนกันตัวนี้ จะ
มีชื่อในในใจหรือยัง
อ้าว
เอ่อจะตั้งชื่อเป็นแหลม แหลมเทียนค่ะเป็นเหมือนเอ่อแหล่งท่องเที่ยวในนี้เพราะว่าเป็นเป็นแบบใบไผ่ ส่วนตัวนี้ค่ะ
ก็เดี๋ยวรอ รออ่าทางสวนป้อมแก้วนะคะ มาแนะนำไม้นะคะ สักสักพักหนึ่งนะคะ
สักพักหนึ่งค่ะแล้วตอนนี้ก็
ค่ะเดี๋ยวคุณพีทพาทำกิจกรรมอะไรก่อนดี
เดี๋ยวเดี๋ยวบนเวทีจะมีการพูดคุยโชว์บนเวทีอีกทีหนึ่งย้ำอีกทีหนึ่งสำหรับผู้ที่เดินมาค่ะอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะ อ่า เริ่มได้เลยเนาะ
ได้ค่ะงั้นขอบคุณนะคะ
ค่ะ ค่ะ
โอเคคิวพี่ละ
อ่าครับ
รอบพูดใหม่
ช่วงนี้ถึงเวลานะครับสัมภาษณ์นะครับของทางสวนมาลัยทองนะครับ ที่ทำการเปิดตัวตับปีนะครับ วันนี้ เปิดตัวเป็นที่แรกนะครับสำหรับ งานประกวดบอนสีเขาชีโอนนะครับตอนนี้ทางสวนมาลัยทองได้นำไม้มาเปิดตัวสามตัวนะครับชื่อว่า เปิดตัว ปีนักสัตว์วิวินักสัตว์นะครับเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญตัวแทนของสวนมาลัยทองครับน้องเติ้ลนะครับ
ไลฟ์ในเพจ
ซึ่งเป็นบุตรของอาจารย์วิรัตนะครับเรียนเชิญครับ ตอบคำถามนะครับเดี๋ยวจะมี ถามข้อสักถามเกี่ยวกับกับปีนะครับที่จะเปิดตัวในครั้งนี้นะครับ สวัสดีครับน้องเติ้ลครับวันนี้ทางสวนมาลัยทองได้ นำไม้มาเปิดตัวนะครับ แนะนำตัวครับน้องเติ้ลครับ
สวัสดีครับ
ต้นไม้ที่นำมาเปิดตัวทั้งหมดมีกี่ตัวครับ
ที่ตั้งอยู่บนนี้ก็ทั้งหมดหกต้นนะครับเนี่ยหกตัว
หกต้นนะครับหกต้นเป็นไม้ด่างทั้งหมดเลย
ใช่
ตอนนี้ก็จะเป็นการพูดคุยนะคะของทางสวนมาลัยทองนะคะ
ของทางสวนมาลัยทอง นะครับ ต้นแรกที่จะเปิดตัวนะครับเป็นต้นไหนเอ่ย
เป็นตะปีครับปีนักสัตว์ปีชวด นี่ครับ
งานจัดสิบเจ็ด
เป็นไม้ด่าง
สิบแปดสิบเก้าสามวันนะคะใครจะเข้ามาเที่ยวมาเดิน
ใบยาวครับ
ไม้ด่างใบยาวนะ
ชมไม้สวยๆมาได้เลยนะคะบอนสีเยอะมากนะคะ
ด่างใบยาว ปีชวดนะครับปีชวดต้นแรกนะครับแล้วต้นต่อไปครับ
ฉลูครับปีฉลู
ปีฉลูนะครับคืออันนี้เราตั้งเป็นปีที่เราทางสวน
ใกล้ๆได้ไหมคะ เดินเดินเข้าไปใกล้ๆได้ไหม ได้อยู่เนาะ
กำหนดไปเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
สิบสองปีนี่ครบไหมเอ่ย
ครบครับแต่
สิบสองปีนี่ครบหมดเลย
วันนี้เอามาให้ดูเป็นตัวอย่างแค่คร่าวๆก่อน
ภาพเสียงชัดไหมคะคุณผู้ชมคอมเมนต์บอกได้นะคะ
อ๋อเอามาเปิดตัวสามตัวสำหรับงานนี้เลยนะครับอ่าต้นต่อไปครับ
ใช่ครับ
ปกติไม่เคยไลฟ์สดนะคะก็เลยแบบไม่รู้ว่าภาพมัน
เป็นต้นไหนเอ่ย
ปีเถาะครับ
ชัด หรือเปล่า
ต้นนี้เลย
ปีเถาะนะครับต้นนี้ นะครับโอ้โหสวยมากนะครับ
ทุกตัวก็จะเป็นไม้ด่างหมดเลยครับแต่ละต้นก็จะมีเอกลักษณ์ของเขาอยู่ในตัวอยู่แล้ว
อ่า แต่ละต้นนี้ไม่ซ้ำกันเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ไม่ซ้ำกันเลยนะครับ
ถ้ายิ่งเป็นป
ภาพชัดหรือยังคะ
ีมะเสงนี่ยิ่งดุเลยครับ
ปีมะเสงนะครับโอ้โหต้นนี้ดุมากนะครับปีมะเสงนะครับ
เข้มๆเลย
ได้ข่าวว่าแต่ปีนี่โอ้โหมีคนติดตามรอนานมากเลยใช่ไหมครับมันจะเปิดได้
พี่นุ่นขาภาพภาพชัดไหมคะเสียงชัดไหมคะคอมเมนต์บอกได้นะคะ
ก็ ถามมาเรื่อยๆเลยครับว่าเมื่อไหร่จะออกสักที
อ่า ครับ
ครับปีใหม่นะครับจะเปิดออกจำหน่ายเลย
อ่าตอนนี้ยังไม่ยังไม่ได้จำหน่ายใช่ไหมครับแค่เปิดตัว
ใช่ครับก็ ทักเข้ามาสอบถามสั่งจองไว้ได้ก่อนครับ
นะครับ
ทางทางข้อความเพจเลยดิ
อ่า คาดการณ์ได้ไหมว่าจะเปิดจำหน่ายประมาณ
เดือนมกราครับ
ไว้เดี๋ยวพีทก็จะไปไปทำเป็นคลิป
เดือนมกรานะครับอ่าเตรียมตัวได้เลยนะครับนักช็อปนะครับนักสะสมนะครับที่ชื่นชอบนะครับในสไตล์บอนสีของทางสวนมาลัยทองนะครับ
อ่าลงช่อง YouTube อีกครั้งหนึ่งนะคะเดี๋ยวขอไลฟ์สดก่อน ถ้าใครอยากบอกว่าอยากชมแบบว่า
ต้นปีเตรียมพบกันครับแล้วต้นนี้ชื่ออะไรเอ่ย
ใบแบบใกล้ๆนะคะ
ต้นนี้มันเป็นลูกไม้ใหม่ครับ
เดี๋ยวจะไปถ่ายให้ชมแบบตัดต่อลงเป็นคลิปให้อีกทีหนึ่งนะคะ
รอตั้งชื่อ
ลูกไม้ใหม่นะครับเราตั้งชื่อนะครับสวนมาลัยทองและต้นนี้
กำเนิดทรัพย์ครับ
ต้นนี้มีนามว่ากำเนิดทรัพย์นะครับโอ้โหสวยนะครับต้นนี้กำเนิดทรัพย์ นะครับ
ไม่ ไม่เสียบกันนะ
นะครับติดตามชมได้ทางสวนมาลัยทองนะครับวันนี้ได้ทำการเปิดตัวต้นไม้นักสัตว์นะครับจำนวนสามตัวนะครับ เชื่อว่าหลายๆคนที่จับจ้องมานะครับติดตามรอได้เลยนะครับ
วันสุดท้ายนะคะจะมีงานประกวดบอนสีนะคะวันที่สิบเก้านะคะ
แล้วก็ ปีมะเสงครับ ต้นนี้ครับปีมะเสง
สำหรับวันพรุ่งนี้ก็จะมีการสอนค้ำบอนแล้วก็
เชื่อเชื่อได้ครับเชื่อเชื่อว่าหลายคนนะครับต้องมีนะครับกับปีนะ
ผ่าชิ้นบอนนะคะผ่าบอนจากท่านอาจารย์มงคลนะคะ
เชื่อเชื่อว่าหลายคนต้องมีนะครับเพราะว่า
แล้วก็จะมีการแจกชิ้นบอนนะคะบอนที่จะนำมาผ่าก็คือเป็น
อ่า มันจะเป็นไม้ประจำปีเกิดของแต่ละคนนะครับ
บอนสีแสนรักแล้วก็รักเอยนะคะ
นะครับ ลูกค้านะครับที่มาเที่ยวนะครับหรือที่มาเที่ยวนะครับ สามารถมาดูได้นะครับ หรือจะถามอ่า เกี่ยวกับความรู้ในการปลูกบอนนะครับ มาสอบถามได้นะครับ ตอนนี้อ่าพร้อมให้คำตอบนะครับ
ภาพชัดเจนดีหรือเปล่าคะคอมเมนต์บอกได้นะคะคุณผู้ชม
นะครับเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญตัวแทนของสวนป้อมแก้วนะครับ เรียนเชิญสักนิดหนึ่งครับ เรียนเชิญสวนป้อมแก้วนะครับที่เวทีแป๊บหนึ่งครับ
เราพาอ่า ชมบรรยากาศภายในงานนะคะ
ป้าแก้วเลยครับป้าแก้วครับเรียนเชิญครับนิดนึงนิดนึง อ่า โชว์ตัวป้าแก้วเชิญตัวหน่อยครับ
ฝนฟ้าก็ เหมือนจะตกแล้วนะคะตอนนี้ครึมๆมาแล้วนะคะบรรยากาศ
หลายๆคนคงคิดนะไหนคนไหนป้าแก้วคนไหนป้าแก้วนี่ตัวจริงมาแล้วครับตัวจริงนะครับแห่งสวนป้อมแก้วราชบุรีนะครับวันนี้เดินทางมาร่วมงานกันแล้วนะครับอ่าเรียนเชิญครับ
ท่านอาจารย์ วิรัตนะคะจะมาวันประกวดนะคะใครอยากเจออาจารย์นะคะก็ก็มาได้วันประกวดนะวันที่สิบเก้านะคะ
ไม้ไม่ได้มาโชว์ป้า ป้าแก้วบอกว่าไม้ไม่ได้มาโชว์ครับ เอามาประกวดเดี๋ยวดูวันที่สิบเก้านะครับตอนนี้ลุงป้อมกำลังคัดไม้อยู่ อ๋อเพื่อนไม่แก้วก็มาพี่ภาพนิดหนึ่งวันนี้อ่ามาเอาต้นไม้มาร่วมโชว์กี่ต้นครับ เป็นลูกไม้ใหม่ทั้งหมดเลย
สวนป้อมแก้วนะคะ จังหวัดราชบุรี
นะครับแล้วก็สามต้นข้างหน้านี้ใช่ไหมครับ อ่ายังไม่มีชื่อ อันนี้ขายไหม ถ้าใครซื้อก็ขายแต่ราคาอาจจะสูงนิดนึงอ่าเพราะเป็นไม้ประจำสวน นะครับแล้วก็ขอถามนิดนึง วันที่สิบเก้าเนี่ยเอาไม้มาประกวดกี่ต้นครับ ยังไม่รู้เลยแต่เยอะแน่ รับประกันว่าเยอะแน่โอเคโอเคนะครับติดตามนะครับสำหรับทางสวนป้อมแก้วราชบุรีนะครับวันนี้ นำไม้มาโชว์แล้วก็มาออกบูธด้วยนะครับต้นไม้ของสวนป้อมแก้วอยู่ทางด้านที่บูธนะครับติดต่อสอบถามได้ราคากันเองมีราคาส่งมีราคาเองนะครับหรือจะไปซื้อที่สวนก็ได้นะครับที่จังหวัดราชบุรีนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับป้าแก้วนะครับสำรวจ สำหรับงานในครั้งนี้นะครับที่ร่วมกันแล้วป้าแก้วบอกว่างานประกวดเจอกันแน่นอนไม้สวยไม้เด็ดอ่ามาชิงรางวัลกันนะครับขอบพระคุณนะครับป้าแก้วครับ นะครับสำหรับลูกค้านะครับที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับ สามารถที่จะมาดูนะครับ ต้นไม้ที่เรานำมาโชว์ในครั้งนี้ได้นะครับ รับรองว่าสวยนะครับสะดุดตานะครับ ของแต่ละสวนนี่ที่มาโชว์ในครั้งนี้อ่านะครับ แล้วก็ ฝากประชาสัมพันธ์นะครับ ผู้ที่ผ่านไปมาด้านหลังเรามีนะครับ ด้านหลังเรามีบูธอีกมากมายนะครับ ด้านหน้าอาจจะเป็นบูธที่เปิดมานานแล้ว แต่ด้านหลังนี่มาเปิดบูธใหม่นะครับ สามารถที่จะมาเลือกซื้อเลือกชมต้นไม้ของได้นะครับ สำหรับช่วงที่การนี้ ก็จะขอจบไปครั้งนี้ก่อนนะครับ ช่วงต่อไปก็จะเป็นของ ฟาร์มสัตว์แปลกนะครับ เดี๋ยวจะมีการมาแนะนำเอาสัตว์มาโชว์นะครับ อันไหนแปลกและให้ความรู้แก่พวกที่สัน มาชอบในงานนี้นะครับ
ก็เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวจะถ่ายเป็นคลิปลงให้ทางช่องในช่องอีกรอบนะคะ
ครับงั้นเดี๋ยวพบกันช่วงบ่ายนะครับช่วงต่อไปนะครับช่วงนี้ก็ขอพักเบรกไว้ช่วงแค่นี้ก่อนนะครับ
ถ้าเกิดภาพไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกัน ไลฟ์หน้านะคะ เดี๋ยว ขอจบ การไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ